โหลมารับหน่อยสิ
หมอเถื่อนนะกลุ่มนั้นอะ
อ้าว
ฮัลโหล
มารับหน่อยอยู่ร้านหรู แลนเขียว
โอเคโอเคส่งจีมาเดี๋ยวไปรับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว คอมเป็นไรวะวันนี้บั๊กจังวะ ฮะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันดูแบบมีปัญหาจังวะ
อยู่เนี่ย
หายไปเลยอ่ะ แต่เมื่อคืนคือแบบว่ากำลังจะเดินไปหาแล้วคือหายไปเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เธอเขาก็นึกว่าเสียงใครวะ
อ๋
เข้าสู่
นะ
อ โอเคโอเคได้เลยได้เลยขอบคุณครับ บ๊ายบาย โทรหาพี่ที่สามมา วัน
อ่าอ่า มันอยู่ด้วยเหรอ
ใช่อยู่
เนี่ยก็ควักโทรศัพท์แล้วมันจะแคสตลอดเลยตัวมันเลย
ได้คุยกับใครอะพี่สมานก็อยู่นี่
นั่นน่ะสิไม่
เอาน้องเพลงเหรอ
คุยกับ
เขาคุยกับนี่ไงเขาคุยกับ เจลีล
วากดี
สองผัวเมี
า
เพื่อน
ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
กูจะเอาไหมกูจะโทรหามึงกูคิดถึงมึงไม่ได้หรอเพื่อนกูวางก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูเสียใจไอ้เหี้ย
มึงแค่ มึงเป็นอะไรกันสองผัวเมียนะมึงทะเลาะกันหรือเปล่า
กูเสียใจว่ะไม่ได้ทะเลาะคือ
กู กูเห็นลงโน้ตโดนเมียด่าอยู่สมน้ำหน้าไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมด่า
ไม่ใช่คือกูลงโน้ตด่าเอ้ยไม่ใช่กูลงโน้ตว่าคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเมียกูบอกว่าลงทำไม
อ๋อ
ทำไมเออทำไมไม่เก็บไว้คนเดียวอะไรอย่างงี้กูเลยบอกปวดอั้นกูเลยลงเออ
ถูก
ก็ลงแล้วมึงก็โพสต์เฉพาะฉันสิ
ลงโพสต์ด่าเขาคนอื่นทำไม
เออไม่ได้ลงเพราะฉันอะไรเมียกูเห็นเนี่ยเฉพาะฉัน
หาเรื่องให้เมียมึงด่าได้ตลอดเลย
เฮ้ยเออหาเรื่องให้เมียด่าเนี่ย มึงทำอะไรวะ
กูเพิ่งเล่น GPL เสร็จเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรจะงงเล่นไม่เป็น
เอา แล้ว
เจ
มันดี
แม่หมีเอ้ยไอ้ยายหมีก็ไม่เข้าเหรอ
ลีลายังไม่เข้าเลยเหรอ
เยบีติดอยู่ช่วงเนี้ย
ฮะอ๋อ
ไอหมีทะเลาะกับเมียกูจะ
ติด
เออ
บ้า
ฮาร์โทเปียจัดเลยช่วงเนี้ยโอ้โห
เออกูก็เล่นเหมือนกัน
ทะเลาะกับผัว
กับใครนะ
ไม่เล่นเหรอ
ทะเลาะกับผัวกูจะบ้า
เล่นดิเหี้ยกูเพิ่งเริ่ม
อืมกูเล่นนานแล้วเซียนละเซียนปราบผีอะ อืม
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
เออ
เฮ้
อยู่ไหนเนี่ย
ยมันว่างมันเหงาว่าอยู่แลนด์ไม่แต่ รอ
รออะไร
หาอะไรทำอยู่มันไม่มีอะไรทำอ่ะ มันว่างมันเหงา
ร้านรูปเยอะแยะไอ้เหี้ยไปเอาชิ้นส่วนปืนนู่น
ไอ้ที่มัน ไม่มีที่ไอ้ไปรันกันละดีเฮีย เข้าใจปะ ก็รู้
รูป <laughs> ไม่พูดดีกว่า
จ้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อีบ้า
โอเคโอเคเออเออ
เรา
มา
รู้จักกันมากี่ปีวะ
ใครจะร้องเพลง
2 จะ 2 ปีแล้วนะ
2 ปีตั้งแต่เริ่มเล่น FiveM อะ
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนให้
สภาพน้ำอ๋อ
ผมได้เป็นแฟนกับแม่หมี
เดี๋ยวมายืนใกล้รถเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่อีกอะ
ว้าย
อืมไม่ได้ให้เป็นแฟนด้วยซ้ำ
โรแมนติกซินโดรมจัด
เธอเจอเธอที่เหมืองเยเจอเธอที่เหมืองเย
โร
เย่
โรแมนติกซินโดรมมาก
แล้วเธอก็ไปเก็บเห็ดกับหนุ่มไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เย่ มาเสิร์ฟ
เจอ
ใครไป
ข้าว
หัวม่วงที่
เก็บเห็ดใคร
เสิร์ฟน้ำที่เลี้ยง
เก็บเห็ดเหมือน
ไปเก็บเห็ด
แมวทุกวัน
กัน
ใครไปเก็บเห็ด
ผมก็เจอหัวม่วงที่เก็บเห็ดเหมือนกัน
มามาอย่างผมร้องเพลงให้ฟังมาผม
ใครไปเก็บเห็ดอะไรใครไปเก็บเห็ดอะไร
<coughs> ผมร้องเพลงให้ฟังมาเป็นเรื่อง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  เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อุ้ยมันจะกดคิวแล้วมันใจนี่รถอีกไหม อ่ะ
อ่ะเริ่มได้
อะไรอ่ะ
เอ้าคนจะเล่นเกมไม่เหรอ
เดี๋ยวอยากรู้ใครไปเก็บเห็ดกับใครดิ
ท็อปไปเก็บกับแม่หมี
หัวม่วงอ๋อ
ฮะ
โอ้ เฮ้อ
<laughs>
มึงก็บอกความจริงเฮียมา
เอ้าเฮียยังไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่
เฮียน่าจะรู้เรื่องอะนะ
ไม่รู้เก็บ
ไม่เรื่องเก็บเห็ดมันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องนี้
อือหือ
เหมือนกูเมาเลยวะ แบบกูเมาพูดไม่รู้เรื่องเลยวะ
เออ
จะมานิ่งเลยนะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
หูดับหรอหรือว่าแคส
พี่สมัย พี่สมัย
หูดับหรอหรือว่าแคส
พี่สมัย ซีโร่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
อ้าวพี่สมัยทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิง
ทำไมเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เขาไปเรื่อยจัด เขากำลังไหลกำลัง
เออเธอ
แล้ว
โฟ
เป็นไรอ่ะ
ทำไมทำไรอ่ะ
เลยว่ะ
แล้วทำไมยืนเงียบทำไมเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อ
ของเงียบสัก2 นาทีไม่ได้เลยดิ
แล้วมันก็ไม่บอก
ป่าเราแค่ถามว่าอะไรคือไปเก็บเห็ดกันอะไรยังไงเก็บเห็ดอะไร
บอกแล้วบอกแล้วว่าไปเข้าห้องน้ำแต่ไม่ได้กดเอ็นเฉย
หืม หรอแล้วสรุปว่าเก็บเห็ดอะไรวะท็อปเล่าให้พี่ฟังหน่อยที่พี่อยากรู้โดยละเอียด
ไม่เรื่องมันเป็นอย่างนี้
อืม
ๆเรื่องมันมีอยู่แว่
เธอหยุดหยุดหยุดแทรก
ไม่เรื่องนี้พี่สมัยไม่มีไม่เรื่องพี่ไม่เกี่ยวกับพี่สมัยแต่พี่สมัยเขาอยู่ในเหตุการณ์เฉยๆ
อืม อ๋อ
คืออะไร
โอเคโอเคแล้วจะมาไปเก็บเห็ดกับใคร
ใช่ ซีโร่ซีโร่ที่ท็อปคิดนะซีโร่คิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเหตุการณ์ของพี่สมัย
ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยกูไม่เคยไปเก็บเห็ดกับผู้ชายเลย
อืม รอใช่หรอไม่มี
จริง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 
ใช่เหรอ
อ๋อจริง
จริงหรอ
ใช่เหรอนี่ไม่มีหรอกใช่เหรอ
กูไปเก็บเห็ดกับใครอ๋อช่างมันเถอะมันผ่านมาแล้ว
เออผ่านมาแล้วไม่นาน
มันผ่านมา มันผ่านมานานแสนนานอย่าไปพูดถึงมันเลย
เราคิดถึงไหม
เอา
ไม่
เอา
หึ
เอา
ตายหาไปแล้ว
ใคร
มาเล่นเกมกันเธอกดเลยเธอกด
ไม่รู้
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ
เลยกดเลย
อ่ะไอ้เหี้ย
มามันสัก ร้องเพลงมันคือการร้องเพลงใช่ไหมท็อป
เออ
อืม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 
อืมอืมอืมอะไรวะ
แต่พี่รู้ไหมว่าตอนนั้นนะพี่ทำกันเป็นขบวนการมากเลยนะ ผมโคตรผมก็มาคิดว่าโหแสบสุดๆจำไอ้นี่ได้ไหมไอ้ท่านอะ
จำได้
อ่า อยู่ดีๆพี่ก็บอกท็อปอย่าอยู่กับท่านแป๊บนึงน้องมันจะถามอะไรก็ไม่รู้ แล้วพี่ทำไมก็พาแม่มีหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆ
คนนั้นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ คนนี้ปะ
ใช่
หรอ
ฮะ
ใช่ผมจำได้
มันมีหลายคนยังไม่มีอ่ะมีหลายคน
ใช่ผมได้ข่าวมาเหมือนกันตอนนั้นอะ ชาร์กบอกผมหมดแล้ว
มันมีตัวละครลับก่อนปาวานอีกนะเธอ
ใช่ชื่ออะไรนะคนนั้นอะจำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่อวาเลนวาเลน
เออใช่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  ให้รถให้อะไรอุ้ยเมื่ออุ้ยพูดถึงเมื่อก่อนก็ตลกดีเหมือนกันเนาะ
เออ
เข้ามาเจอแม่หมีคือบอกว่าแม่หมีมันไม่มีรถ รถอะไรนะมึงที่ปาเรนให้มา
เซนตโน
แต่เออไม่มีเซนตาโน่ขับไอ้เหี้ยถามว่าไม่มีขับเป็นปะเออขับไม่เป็น
อืม
อ้า
<laughs>
ตอนไหนตอนอยู่นู่นเลยนะ
ตอนอยู่นู่นตอนอยู่
ใช่เหมือนเขาจบโลที่นู่นไงเขาก็เลยให้ของไว้
ตอนอยู่เฟิร์ส
เออประเทศแรกเลยอ่ะ
ประเทศแรกอะอยู่เฟิร์สเฟิร์สทาวอะรู้จักปะไม่น่ารู้จักหรอก
รู้พี่ผมโดนหลอกผมหลอกโดนหลอกให้ไปยูที่นู่นอ่ะ
มันปิดไปแล้ว ก็พาไปอยู่ไง
ได้ผมโดนหลอกให้ไปยูกูว่าแล้วปลอมตัวทำไมวะไอ้เหี้ย
เออเออเออ
อืม
ปลอมตัวงงเลยไปถึงปลอมตัวปลอมทำไมวะ ตอนอะ
มันคนละประเทศกันอย่าเอามาโยงกัน
สเต็ปเนาะสเต็ป
ไม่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 พี่ฟังผมอยู่ดีๆไอ้ท่านเอ้ยตอนนั้นไม่ใช่ท่านเว้ยชื่ออะไรไอ้พี่กล้วยอ่ะ
อืม
บอกท็อปเดี๋ยวถ้าท็อปมาเมืองนี้โทรหาพี่นะเบอร์อะไร99999แล้วก็8อะไรเนี่ยแหละ พอให้เขามารับ
ที่ไหน สวิตเหรอ
ที่เฟิร์สที่เฟิร์สพี่
อ๋ออ๋อเฟิร์ส
ใช่ใช่แล้วก็ไปเจอ แม่หมีแล้วพี่กล้วยบอกท็อปเนี่ยใครลองทักดู ผมว่าใครวะไอ้เหี้ยมาเปลี่ยนทรงผม
<laughs>
ก็มาปลอมตัวแล้วก็พาไปร้านรถไปคุยกับใครนักก็ไม่รู้แล้วก็ไปหน้าโรงพยาบาล
อ๋อที่มึงไปกันสามคนอะกูจำได้
ใช่ใช่
มีมึงมีออมมี
ไอคอนนะ
คอนใช่ไหม
ใช่
จำได้ละจำได้ละ
อะไรกัน
งงมาก
ปลอมตัวยังไงเขารู้หมดเลย
ท็อปต้องเจอแม่หมีมาก่อนอะตอนเล่นประเทศแรกอะแบบว่า คือแบบเวลาจะพูดคือเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากกับมึง จริงเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบว่า
<laughs>
ถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือไม่มีอยู่กับใครอยู่กับคนที่พูดเยอะที่สุดในแก๊งกูจะบ้า ชื่ออะไรนะมึงจำชื่อไม่ได้อะ
ปายเหรออยู่กับปาย
เอยไปบอก
ลูกสาวลูกสาวคนแรก
ลูกสาวโอ้โหพูดมากแบบพูดไม่หยุดพูดแบบ
<laughs> เสียงแหลม
อืม เสียงตีนด้วยทั้งเสียงแหลมทั้งเสียงตีน
<laughs>
จะบ้า เออแล้ว
เล่นเกมคนเดียวพี่
พี่คนนั้นไม่มาเหรอไอไอ
ที่ใครเจลิลานะ
เจดีลาไม่มาเหรอ
น่ายังไม่ติดต่อมาเลยยังบอกว่าเดี๋ยวเข้าประเทศอะโทรหา
เธอลองทิ้ง message หาเขาหน่อย
ลอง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 ติ้งติ้งไปดิ โทรมาแล้วเมื่อกี้ไม่รับ จะไม่อยู่
เอาของท็อปเอาของท็อปเล่นมา
ให้ผมทายเหรอ ผมเก่งนะ
ตา ภาพยนตร์
ไม่โอ้โหภาพยนตร์ไว้ก่อนเลย
<laughs>
แคนตาลูป
ยัง
ใส่ในต้มยำอ่ะเอาไว้ขูดผิวอะใส่ในต้มยำ ขูดผิวมันอะ
ข่า
สระผมได้ด้วยสระผมได้ด้วยเขาบอกสระผมได้ด้วย
ขูดผิวอะไรค่ะ
เอ้าไม่รู
สระผ้มได้ด้วยผลมันจะเป็นยืดยืดยืดนิดนึง
เป็นลูก
เป็นเป็นลูกๆแบบว่ามีเปรี้ยวๆขอด
โห
ข่า
ฝาด
ๆคล้ายๆมะนาว
ตะไคร้แล้วก็อะไร
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มะกรูดถูกต้อง มะกรูดเป็นผลไม้เหรอวะ
เออว่ะเป็นเหรอ
เอามาขัดผิวได้
โอนดูนิตยสารห้องเมสเสจทั่วไปแล้วไปโหวตให้
ไม่รู้หมดเลย
ขมิ้น
พี่หน่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆด้วย
ใช่เป็นป้อมป้อมอ่ะ ไม่ใช่นายกนะป้อมป้อมอ่ะ
<laughs>
ป้อมป้อม โดเรมอนอ่ะโดเรมอนอ่ะโดเรมอน
คืออะไรวะมะปิงเหรอ
ป้อมป้อมอ่ะ
มะปิงเหรอ
ไปเปรี้ยว
เฮ้ยผมจะไปหาเมีย
มีหลายๆเม็ดอะ
เปรี้ยวหน่อยหน่อยเป็นข้อเป็นข้อ
แล้วนะครับ ผมเป็นชายแท้แต่ผมจะไปหาแฟนขอโทษนะ
เอารส
ไม่ใช่
ทุกคน
โอ้โห
สมมติบ้าน
เปรี้ยวเป็น
ผมอยากได้แฟนตัว
ลิงเป็นข้อข้อเหรอ
ข้อเป็นข้อ
เล็กๆน่ารัก
เมื่อกี้ใครดักวัว
เสียงแบบสวย
เขาบอกว่าตัวเหมือน
มันอยู่บนต้น
ตึ๊ดตึ๊ดป้อมอ่ะ
มันเอายอดอ่อนไปแบบว่าแกงส้ม
สีอะไรเนี่ยสีอะไรสีแดง
สีน้ำตาลผลสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอะ
ไปทัวร์คืออะไรอ่ะ
นะต่อ
เป็นฝักๆอะ
อะไรนะไปทัวร์คือ
อ่ะเป็นฝัก
ฝัก
หมายถึงว่าเราจะไปขึ้นแก๊งตอนวันหยุด
อืม
เขา
อะขึ้นแก๊งปุ๊บ
ชอบ
ๆโจอี้โจอี้มานี่ดี
เราหาซื้อรี่เราเล่นรี่เลยอะ
อะปะ
คืออะไรวะ
เขาชอบเอาไปแบบพวกแบบว่าเอาไปตาก
เออ
ข้ามเถอะ
แห้งเพื่อแบบเก็บไว้
มะขาม
แกงเออ
เออถูก
เออ
โอ้โห
เอออันนี้เป็น
มันคืออะไรก่อนอันเนี้ย
คล้ายๆกับ
คนแก่ต้องกินอะไร
คล้าย
คนแก่เคี้ยวอะไร
กินหมาก
แล้ว
หมาก
หมากอะไร
ก็
ฝรั่ง
หมากอะไรไม่ใช่หมากฝรั่งอะไรมึง
ไปเลย
ติด
คือลิงปีนต้นอะไรลิงปีนต้นอะไร
เหงือกเหรอะ
ต้นไม้
ไม้อะไร
ต้นไม้ต้นอะไรล่ะ
เมื่อกี้พี่ด่าอะไรผมวะ
อืม
พี่เป็นบักได้เหมือนมากเลย
ยังไม่ได้ด่า
มะพร้าว
อ่า
เออรวมกันสองคำ
คำแรกผมพูดว่าอะไรนะหมากมะพร้าว
หมาก หมากอะไร ไม่เอาคำตรงกลางเอาคำหัวคำท้ายเลย
หมาก
หมากพร้าว
เออ
เออถูก
เออ
นี่เธอเจลีลามาแล้วไหนไหน
อย่าถามว่าคืออะไรไม่รู้จักเหมือนกัน
เจลีลาเนี่ย
สวัสดีครับ
หวักดี
เจนี่ลาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วคนอื่นล่ะเจ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนอื่นกำลังขยันกันอยู่
โอ้โหขยันด้วย
โอ้เขายังไม่มีอันนี้กันเลยอาวุธอะ
งั้นงั้นเจ๊ก็ฟังไปแล้วก็เจ๊ก็ไปบอกเขาแล้วกันนะ
ได้
โอเคงั้นทำไมคุยคุยกันแล้วหรือว่าเล่นกันก่อนไหม
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เขาให้โหวตอะไรนะ
บทอะไรนะ เจลลี่เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาให้โหวตอะไรไม่รู้ว่าเธอลองดูในนิตยสาร เจนี่ลาจะมีคนเข้ามากี่คน
ถ้าเอาจริงๆถ้าตอนนี้แบบที่มีอาวุธแบบมีถึงไม้อ่ะมันรวมพี่สามเนี่ย
โอเคได้เลย
แต่คนใช่คนอื่นๆมันกำลังดันกันอยู่ แต่เราขึ้นเดือนหน้าใช่ไหม
ใช่แล้วประมาณวันที่10ไม่เกินวันที่15คือหนูกำลังหาวันอยู่ว่าวันไหนจะเหมาะเหมาะ ลงชุดด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วแก๊งหนูจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบคอนเทนต์ด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยไม่ได้ run ขนาด run 100%อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเล่นเน้นเล่นกันอะไม่ใช่เชิงคอนเทนต์หรอกเน้นเล่นกันให้สนุกสนานแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแก๊งอะเนาะที่ลีลามันก็จะมีแบบว่ามีข้อบังคับมีกฎอะไรบ้างอะไร
เก็ตเก็ต อืม
โอ้ย
อย่างเงี้ยแต่คือเราอะเซตกันที่ว่าเราจะเล่นประเราจะ run กันประมาณ70%แบบว่าไม่ตึงจนขนาดแบบว่าจะไปแข่งทีมชาติแล้วก็ ไม่ได้หย่อนขนาดแบบว่าเราแบบต่างคนต่างหายไม่มาเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้
ใช่ เจลิลามองว่าอันนี้คือตรงกับที่เจลิลามองไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ได้ เพราะว่าแบบ คือตอนเนี้ยน้องกับแฟนเขาก็อยู่อีกแก๊งหนึ่งใช่ไหมแต่ก็เป็นแก๊งชิวๆนี่แหละคือมาจากแก๊งเก่านี่แหละแล้วก็เหมือน
อือฮึ
คนมันน้อยๆอ่ะอยู่เขาก็บ่นๆแบบไม่ค่อยมีตี้งัดร้าน
ไม่ซีโร่ดูนิตยสารหน่อย ทาร่าดูนิตยสารเร็ว
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ดูแล้ว
พี่จะพาไปปลดปล่อย
อย่างน้อยเขาก็แบบอยากหาตี้งัดร้าน
เร็วเลือกเลยเร็ว
มัน
อะไร
อยากปลด
บัฟร้อยได้ปะ
อย่างเงี้ย
ปล่อยไหม
บัฟร้อยได้ปะ
ได้หมดจ้าประเทศ
นะ
เฮ้ย
เด็กเล็ก
ปลดปล่อยที่ไหน
สาวเอ้ยพร้อมแจมที่ไหนวะวันพุธหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจลิลาคืออะไรวะคืออะไรอะเธอ
ก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวจะไปขึ้นเอาไป
ทัวร์
ได้
ไปทัวร์ที่อื่นนะไปเล่น
ไปติ๊กเร็วประมาณน่าจะ220คนมันน่าจะสวัสดิการอยู่นะ
ที่ไหนอะที่ไหนเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าห้องไหนอะ
แชทแชท
วันพุธหรอวันพุธอยากหยุด เอาเว้ยอะไรเนี่ย
เธอว่างเปล่าไปเปล่า เขาก็ตกลงไปแล้วอะ
รู้จะ เขาจะเล่นกันดึกแค่ไหนวะ
ห้องแชทไหนวะเธอ
ไอห้องทั่วไป ข้างล่างห้องมันชวนเล่นเกมอื่นอะ
ห้องทั่วไปที่ไม่ใช่ห้อง message ทำไมหนุกไอ้วะ
อ๋อ
อยากเล่นแล้วจะเขาจะเล่นกันดึกปะวะ
เล่นไปเลยลองเล่นไปเถอะมึงไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีอะไรทำเดี๋ยวงอม
ไม่จะบอกว่าจะบอกไม่ใช่ประเทศนี้นะอีกประเทศหนึ่ง
อ่ะต่อ ใช่ใช่ประเทศอื่น
อืมอืม
แล้วก็อย่างนี้เจลาคือเรื่องอาวุธเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆดันได้ไม่ติดอะไรก็ พอเราไปเล่นแอร์ดอปอะไรกันใช่ไหมมีของก็จะเอามาทยอยดันดันให้ดันดันให้คนในแก๊งแต่ว่าจะเป็นลักษณะแบบว่า
อะไรติดคอหนูเนี่ย
ยืมไปใช้ก่อนแล้วค่อยเอามาคืนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มีเอาไปเล่นก่อนอะไรประมาณนี้
อ่า ได้ได้
ใช่หลักๆก็เป็นญาติๆกันเนี่ยแหละเจนี่ลาแบบว่ามีญาติๆเพื่อนๆกันเนี่ยแหละมาแล้วก็แต่คือมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบบ้างอะไรเงี้ยเพื่อว่าหนูไม่อยากให้แบบว่ามาเข้าแก๊งแล้วก็บอกว่าทุกคนคือแบบหายไปกันหมดเลยไม่มีใครมาเล่นไม่มีใครรันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นแก๊งที่ร้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่ <coughs> ไม่
อ่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยพอคิดว่าเอ้ยเป็นแก๊งญาติกันเองแล้วคือกูจะไม่รันก็ได้กูจะรันก็ได้นี่ไม่เอาผมก็จะตั้งกฎไปว่า
อืม
ถึงเวลาที่กำหนดอะทุกคนต้องมานอกจากว่า คือไม่ได้ฟิกนะว่าอยากให้แบบ
มันก็ ลาได้อะไรได้ปกตินั่นแหละ
เอออยากแบบว่า คือถ้าแบบ run 6 วันเนี้ย5 วันเนี้ยเจ๊แล้วแบบว่ามันจะมีสักวันหนึ่งหรือว่า2 วันนะเอ้ยไม่กูไม่อยากเล่น FiveM หรอกกูอยากเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยลาได้ไม่ได้ว่า
อ่า
ได้ลาได้ไม่ติดเลย
ลาได้ อืมแต่ว่า
ติดนู่นติดนี่ก็ลาได้ปกติแต่คือ
แต่ไม่ใช่ว่าลาทั้งสัปดาห์นะอันนี้ต้องพิจารณาถึงจะเป็นญาติก็เถอะพิจารณานิดนึงอืม
เกต
แต่ธุระสำคัญงาน OC ก็เอาเถอะ คนเรามีหน้าที่
เจลีลาว่าไงอยากจะ เสนออะไรหรือเปล่าคือด้วยความที่ว่าแก๊งมันยังไม่ขึ้นอ่ะเจลีลาสุดท้ายเราก็ต้องมาคุยกันก่อนที่จะขึ้นแก๊งในลักษณะที่แบบว่า แนวทางแก๊งเป็นยังไงทุกคนยอมรับตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่คือสิ่งที่หนูบอกกับทุกคนก็ประมาณนี้เพราะว่าทุกคนก็ accept ประมาณนี้ว่าเออถ้าบอกว่าแนวทางมันเป็นอย่างนี้จริงๆเขาก็โอเคแล้วก็สมมติว่าถ้าเราไปเล่นลี่เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะให้มองว่าแบบเราแพ้ได้แพ้เป็นแล้วก็ ถ้าชนะก็ดี ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรก็ร่วมกันสู้ไปด้วยกันอ่ะพี่นึกออกไหม
ใช่ get
อะไรประมาณนั้น
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมีมาอีกคนนึงเดี๋ยวเรียก
ได้เลย
ได้เลยครับ
เธอส่ง DC ให้เจคนนี้เจนิลา
เจ๊ เจ๊จุดในวัดยูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวหนูไป add ไปโอเคโอเค
ได้
ท็อปอันนี้ท็อปอันนี้เป็นลูก น้องเขยอันนี้เป็นน้องหนูชื่อแม่หม
สวัสดีคีรับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่อเจลิลา
สวัสดีค่ะ
เจเป็นอะไรกับลุงเจิดนะหนูลืม
เป็นน้องสาวอะ
เป็นหลาน
เป็นหลานลุงเจิด
อ่าเป็นหลานแต่ว่าเป็นเพื่อนของพี่ชมพูใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่เขามียศเป็นอาตอนแรกแต่ว่า
ก็เป็น อา
ไม่ได้อยากเรียกอาอยากแบบอยากให้เจเป็น feel แบบว่า เป็นเพื่อนมากกว่าเพราะว่า
ใช่
อืมใช่
ไม่เพราะว่าวันแรกที่เจอกันเป็นวันแรกที่เจอกับชมพูพอดีไงวันแรกที่เจอซีโร่อะ
<clears throat> อ่าใช่ใช่
อืม
ถูก ชมพูฝากเลี้ยงไว้ไง
<laughs> มีฝากเลี้ยงทำไม
<laughs>
ถูก
เจเลี้ยงซีโร่เป็นแบบนี้อ่ะเจ
ฮะ
แป๊บนึงนะ
คืออะไร
ดอแดที่สุดเลย
อืม
ฮัลโหลเธอ
อุ้ยฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
อันนี้แม่หมี
ฮัลโหลเธอ
เอาหยุดน่ะเห็นไหม น่ะน่ะ
ฮัลโหลเธอ
เฮ้ย
อันนี้แฟนเจเหรอ
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
อันนี้แฟนเจลิลาเหรอ
เขาเรียกว่า partner ครับ
โอ้ย
โอ้โห
partner ด้วย <laughs> มาเข้มเลยเขาเรียก
มาอย่างโหด
partner ครับ
ขึ้นมาสิ
<laughs>
พี่ชายชื่ออะไร
ปรับภาพแป๊บนึงนะ
มาเข้มมาเลย partner ครับ ชอบอ่ะ
พี่ชายชื่ออะไร
ปัดเจิดด้วย
ชอบอ่ะลูกเนี้ย
ชื่อพงษ์ครับชื่อพงษ์
พี่พงษ์พี่พงษ์เป็นอะไรกับเจลิลา
พงษ์คิวเล่ครับชื่อพงษ์คิวเล่
พงษ์คิวเลย
อ๋อ
เป็นอะไรกับเจลิลา
เป็น partner ครับ
partner
คู่
เรื่องอะไรครับ
ซ้อมเหรอครับ
อีบ้า
<laughs>
เขาเรียก partner
โอเคโอเค get
ผู้ร่วมกิจการครอบครัว
อืม
ร่วมกิจการครอบครัว
แบบทำลูกด้วยกันใช่ไหมครับอย่างนี้ปะ
ทำดีๆเธอ อันนี้พี่พงษ์มีอาวุธหรือยัง
นี่แล้วครับ
มีครบหมดแล้วใช่ไหม
ชื่อเพนชื่อเพนชื่อเพน
ชื่อเพนอ๋อ
เอาพี่เป็น
เพนนี่แปลว่าความเจ็บปวดเหรอ
เลเซอร์
อ๋อ
คือพี่เข้ามาปุ๊บพี่ก็โกหกชื่อเลยเหรอเนี่ย
เขาเรียกพงกัน
AKA
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เอาเรียกว่าพงกันโอเคโอเคผมชื่อสมายนะ เป็นหลานเจริลาซีโร่เป็นหลานเจริลาแล้วก็แม่หมีเป็นน้องหนูนี่ท็อปแฟนแม่หมีครับ
สวัสดีครับ
ผม
เลเซอร์จำด้วยนะเขาจำ
โอ้โหห่าวครับ
ผมมียศเป็นน้องชายแล้วก็เป็นหลานของเจลีลาเป็นทั้งน้องชายแล้วก็เป็นทั้งหลานเลย
ไม่ค่อยได้
<clears throat> ใช่
ถูก
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวแก๊งผมก็น่าจะขึ้นประมาณสัก ประมาณเดือนหน้าแหละแต่ขอเคลียร์กับแก๊งเดิมให้เสร็จก่อนมีคนเข้ามาแทนสล็อตก่อนก็อาจจะออกไป run ลง run loop อะไรกันแต่ว่าเดี๋ยวขออธิบายแก๊งของผมคร่าวๆไว้ว่าของผมแก๊งของผมอาจจะไม่ได้รวมตัวคนเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เนี่ยปีศาจอยู่ตรงเนี้ย
อาจจะไม่ได้รวม ฮะ
รีบทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นี่ไงเอาปีศาจมาให้เนี่ย
เยส
ผมยิ้มตายหมด
นั่นแหละอาจจะไม่ได้รวมตัวคนเก่งแต่ก็คือแบบว่าอยากให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันว่าคนเรามันไม่ได้เก่งกันแต่ว่าแบบอยากให้พากันไปให้รอดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ยกแก๊ง
เติบโตไปด้วยกัน
ก็ ใช่อารมณ์แบบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แก๊งผมก็จะแบบ เซตไว้ว่า run เราจะ run ประมาณ70%คือไม่ใช่แก๊งที่ run 100ขนาดนั้นมีเวลาพักผ่อนมีเวลาไปฟาร์มมีเวลาไปหาเงินมีเวลาไปใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ ที่คิดไว้